สวัสดีค่ะ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำแกงมะละกอปลาทูค่ะ อาหารง่ายๆนะคะ วันนี้พี่การได้จัดเตรียมนะคะ วัตถุดิบและอุปกรณ์ไว้ให้เพื่อนๆรับชมคลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่การเสียเวลาในการรับชมคลิปของเพื่อนๆ พี่การมีสูตรและรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆไปลองทำดูได้เลยค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ วันนี้พี่การจะไม่ใช้กะทินะคะอ่าก็มีนะคะมะละกอนะคะอ่าสับเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งลูกกลางค่ะ ต่อมานะคะก็เป็นปลาทูนึ่งนะคะ แต่พี่การเอาไปทอดเรียบร้อยแล้วประมาณ สามสี่ ตัวนะคะ เอาเราก็แกะเอาแต่เนื้อ พริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงคั่วนะคะหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ใบมะกรูด เอ้ย ใบกะเพรานะคะอ่าหนึ่งถ้วยโตๆ แล้ววันนี้พี่การใช้เป็นพริกหยวกนะคะอ่าประมาณสัก สี่ห้า เม็ดค่ะ แล้วเอ่อใช้ตะไคร้นะคะ ประมาณสัก สองสาม ต้นนะคะ แล้วใบมะกรูดฉีกประมาณสิบใบค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นเม็ดพริกไทยอ่อนประมาณสัก สี่ห้า ช่อนะคะ น้ำปลา สี่ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เราสามารถลดและเพิ่มได้นะคะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะนะคะ เราชิมดูก่อนนะคะ เอารสที่เราชอบ เครื่องปรุงนี่สามารถลดและเพิ่มได้นะคะ อันไหนไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่ค่ะ พี่การได้ตั้งน้ำประมาณสิบนาทีแล้วนะคะอะพอน้ำเดือดได้ที่นะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะใส่พริกแกงเผ็ดหรือพริกแกงคั่วลงไปก่อนนะคะแล้วเราก็เอาทัพพีคนให้เขาให้ให้พริกเขาแตกตัวให้เขาละลายได้ที่นะคะ ให้ละลายให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็เติมวัตถุดิบตัวอื่นตามลงไป มาได้ที่เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่การก็จะใส่เอ่อตะไคร้ซอยลงไปก่อน แล้วก็ปรุงปรุงด้วยเอ่อน้ำปลาต่อเลยค่ะเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองชิมรสดูก่อนนะคะ ถ้าเราเอ่อไม่ชอบหรือว่าจะเพิ่ม เอ่อน้ำปลา น้ำตาล อ่า เราก็จัดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เดือดอีกหนึ่งรอบนะคะ แกงง่ายๆค่ะ แต่รสชาติอร่อยฟินเวอร์ มะละกอของเราก็เก็บที่สวนนี่แหละค่ะ พอเดือดอีกหนึ่งรอบนะคะ เราก็ใส่มะละกอที่เราซอยหรือสับลงไปนะคะ เราก็เวลาเราสับมะละกอเราก็สับแบบชิ้นโตๆนะ จะจะหนากว่าที่เราตำส้มตำหน่อยนึง เพราะจะว่าถึงเวลาแล้วเขาจะได้ไม่เละ เราปิดฝานะคะ รอเขาเดือดอีกหนึ่งรอบ พอเดือดได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ปลาทูลงไปค่ะ ปลาทูของเราก็พี่การก็ทอดเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นปลาทูนึ่งนะคะ พี่การได้ทอดแล้วก็แกะเป็นชิ้นๆ ถ้าพี่ถ้าจะเอาเล็กชิ้นเล็กหน่อยก็ได้นะคะเพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆเลย อ่า แล้วก็ใส่นะคะ ลูกเอ่อเม็ดพริกไทยอ่อนกับใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดนี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ มีเยอะก็ใส่เยอะ มีน้อยก็ใส่น้อย อันนี้เราเก็บที่ต้นเนาะ เราก็ใส่ไปเหอะ จะได้หอมๆ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆคนนะคะ ปลาเขาจะได้ไม่เละ เป็นแบบเอ่อแกงง่ายๆ แต่รสชาติดีนะคะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองชิมดูเนาะ เอารสที่เราชอบ แล้วรอเดือดอีกสักหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่เอ่อพริกอ่อนลงไป พริกอ่อนนี้วันนี้พี่การใช้เป็นพริกหยวกนะคะ จะมีสีแดงปนบ้าง แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ใบกะเพรา พอเดือดอีกหนึ่งรอบนะคะ เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เราก็เอาตะหลิวนะคะ หรือทัพพีนะคะ กดใบกะเพราลงให้เขาเอ่อสุกหรือว่าสลบนะคะ เพราะถ้าเราวางไว้เฉยๆ เขาจะเป็นแบบไม่ไหม้ใบดำๆไม่น่าทาน เห็นไหมคะ ปลาทูของพี่การก็ยังเป็นชิ้นอยู่ ว้าว น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ ปลาทูก็เป็นชิ้นนะคะ วันนี้โปรตีนจัดหนักเลยนะคะ ปลาชิ้นใหญ่ๆ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงมะละกอปลาทูของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ